สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องรถตัวเองเป็นครั้งที่สองนะครับ หลังจากที่เข้าศูนย์ไปประมาณปีกว่าๆนะครับ ผมก็เลยได้ทำการตัดสินใจจะมาเปลี่ยนเองนะครับ หลัง หกพัน กิโลนะครับผม เหตุผลที่ผมมาเปลี่ยนเองก็คืออยากทำเองด้วย แล้วเราก็พอทำเป็นนะครับ เราก็อยากจะใช้น้ำมันเครื่องที่เกรด อ่า พรีเมียมขึ้นไปนะครับผม แต่จริงๆเราก็เอาไปให้เขาเปลี่ยนได้นะฮะ เขาก็เปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับผมแต่อันนี้สะดวกแบบนี้ก็เลยทำเองนะครับ ก็อย่างแรกเราก็จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ โดยการใช้ น็อต เอ้ย ใช้บล็อกหรือประแจเบอร์สิบสองนะครับ ขันถ่ายน็อตน้ำมันเครื่องออกไปนะครับ แล้วก็เอาหาถาด หรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับ มาลองให้น้ำมันเครื่องมันไหลออกมานะครับ ส่วนในระหว่างนี้เราก็ มาเปลี่ยน แหวนรองน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ กันรั่วกันซึม ก่อนที่จะใส่น็อตนะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดบริเวณรอบๆบริเวณรูน็อตตรงแข้งนะครับ กันเศษฝุ่นเศษดินเข้าไปนะครับผม แล้วก็เอาน็อตใส่คืนได้เลยนะครับ อ่า แล้วเราก็เอาทิชชู่นะครับ หรือเศษผ้ามาเช็ดทำความสะอาดบริเวณรอบๆนะครับ ต่อมาเราก็จะมาถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ โดยใช้ ถ้วยถอดน้ำมันเครื่องนะครับ ก็หาได้ตามทั่วไปนะครับ ตามแอปออนไลน์ ต่อกับข้อต่อ ชุดบล็อกนะครับ แล้วก็ขันออกมาได้เลยนะครับ ตามปกติ จนมันคลายแล้วเราค่อยใช้มือหมุนออกนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีเลอะตรงคอท่อนิดนึงนะครับ เราค่อยมาเช็ดทำความสะอาดได้ หรือ เราเอาเศษกระดาษรองได้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาเทน้ำมันเครื่องใส่ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมหล่อลื่นหรือทาน้ำมันเครื่องนะครับ บริเวณโอริง เวลาใส่คืนเข้าไปมันจะได้ไม่ปิ้นนะครับ เหตุผลที่เราต้องใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปก่อน เพราะว่ามันจะได้มี น้ำมันเครื่องในไส้กรองครับ เวลาเราสตาร์ทแรกๆ มันจะได้มีน้ำมันเพียงพอนะฮะ ก็ใช้มือหมุนเข้าไปนะครับ ตามปกติได้เลย จนมันเริ่มตึงมือแล้วเราค่อยใช้ประแจปอน เอ้ย ใช้ประแจ ประแจธรรมดาก่อนก็ได้นะครับ ขันให้มันตึงแล้วเราค่อยขันปอน ใช้ประแจปอนขันที่หลังนะครับ ส่วนการใช้ประแจปอนขันเรา เราสามารถค่อยๆขัน ตั้งปอนไปทีละนิดนะครับ ส่วนสเปคน็อตเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบหก นิวตันเมตรนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆ ค่อยๆไล่ torque ไปก็ได้นะครับผม กันพลาดนะครับ ก็พอมันดังกึกๆก็เพียงพอแล้วครับ ถึง torque แล้ว อันนี้ก็จะมาขันบริเวณน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ขันให้ตึงมือให้แน่นพอประมาณนะครับ เพราะอันนี้ผมไม่มี ไม่มีประแจ torque นะครับ ก็ ให้มันตึงมือก็อยู่แล้วนะครับ ส่วนใครมีก็ใช้ได้ตามปกตินะครับผม แล้วเราก็มาใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ใช้กรวยรองแล้วก็ เทน้ำมันเครื่องลงไปได้เลยนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องผมก็จะใช้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เป็นโมตุล เจ็ดพันหนึ่ง นะฮะ ไม่มีสปอนเซอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อันนี้ก็ใช้เองแล้วรู้สึกว่ามันโอเค ก็เลยใช้ต่อมาเป็นครั้งที่สองนะครับ Cbr ห้าร้อย ก็จะใช้อยู่ที่ สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด ลิตรนะครับ โดยที่แกลลอนน้ำมันอันสุดท้ายควรจะเหลืออยู่ที่ สามร้อยถึงสองร้อย cc นะครับ เราค่อยๆเติม ไปทีละนิดก็ได้นะครับ กันพลาดเกินเติมเกินเลยนะครับ ก็สุดท้ายแล้วสตาร์ทรถไม่มีเสียงอะไรนะครับ ก็แก๊กๆ อ่ารอบลื่น smooth ดี ก็เป็นอันจบนะครับผม ก็หากชอบหากถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ในการทำคลิปด้วยนะครับผม